ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ไปเล่นบาสเช้าที่สตรีมหาพฤกษ์มา สนุกดีเหนื่อย เล่นไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ รู้สึกร่างกายดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่า เล่นไม่ได้เรื่อง <laughs> แค่นั้นเอง ยังไงเดี๋ยวว่ากัน ครับ
สภากาแฟยามเช้ากับบาสเช้าที่สตรีมหาพฤกษ์ มาถึงแล้วครับวันนี้ เดินทาง มาเล่นบาสตอนเช้ากับกลุ่มผู้ใหญ่กว่างเจ้าครับ นี่เลย เยาวราชฉันมาถึงแล้ว แต่เช้าเลยโหแสบตาเปียงแดดแรงมาก อย่างที่เห็นนี่แหละครับวันนี้วันอาทิตย์รถไม่ติด แต่ วันนี้เป็นวันเริ่มกินเจวันแรกใช่ไหมเริ่มเทศกาลกินเจน่าจะใช่ มาถึงเจอหน้าทักทายกันเสร็จเรียบร้อยใส่รองเท้าลุยกันเลยครับวันนี้คนมาเยอะ ก็เล่นกันเต็มเหนียวกันหมดเลยตามวัย ตามสุขภาพที่มีกันแต่ละคนนะครับก็เล่นกันสนุกสนานกันไปฮากันไปหัวเราะกันไปวันนี้สนุกดีครับ
ครับผม
ขำ
สวยแล้วพี่
ๆผมก็เนี่ยจะเล่นประจำที่นี่ ทุกเช้าเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ว่า เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว พูดละอายตื่นมานะจำวันผิดเลยไม่ได้มาเล่น เมื่อวานก็ไม่ได้มาติดดูลูก วันนี้เอาซะหน่อย ขออนุญาตนะครับมาลุยหน่อย เพลินๆครับ อืม เล่นกันมันๆปกติที่นี่ก็จะเล่นกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ช่วงตั้งแต่ประมาณ เก้าโมง ยาวถึงเที่ยงแต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากโรงเรียนมีกิจกรรมก็อาจจะ ปรับเวลาตามความเหมาะสมไปครับซึ่ง พวกเฮียเขาจะดูแลนี่ขากลับออกมา เจที่แท้ทรู งานเจจริงๆนี่หน้าเทียนฟ้านะฮะ อืมอย่างเยอะเลยคนอย่างเยอะเลย โชคดีนะที่วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์และรถไม่เยอะมากแต่ผมว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆก็น่าจะมากันแน่นแล้วครับ ก็ขอให้อิ่มบุญกันนะ บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ